จนได้ครับตื่นเต้นมากๆจริงๆตั้งแต่ กุมภาเนาะต้นปีจริงๆเรามีโปรแกรมจะฉายแต่ว่าโอเคเราถูกเลื่อนมาเพราะว่า โควิดต่างๆโรงหนังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนมาได้ วันนี้ก็ happy ครับทุกคนนักแสดง happy มากๆ
แต่ว่าแบบช่วงนี้งานเรารุมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆผมว่าตั้งแต่ช่วงพอช่วงโควิดแหละเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรฉายเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนตอนเพิ่งมันเพิ่งมาเสร็จแล้วมันก็เพิ่งมาไล่ออกในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วโปรเจกต์ใหญ่อะไรของเรามีไหมของหนังต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนนี้มีใจฟูเนาะก็ไปดูกันได้นักแสดงเยอะมาก ตุลานี้ครับก็ มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็GTH นะครับผม กลับมา ถ่ายอีกทีนะครับก็แล้วก็มีละครครับก็คิดว่าตุลาเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าตุลานี้อั้นแบบสุดพลังเลยใช่ไหม
ก็ไม่เชิงอั้นผมว่าทุกคนได้ time slot เวลานั้นพอดีแล้วมันก็เลยมาลงช่วงนั้นกันหมดก็เลยเรียกว่า อาจจะเป็นเหมือนช่วงที่คนอาจจะได้เห็นเยอะหน่อย
งานเยอะนี่มีเวลาพักผ่อนไหม
จริงๆก็คือการพักผ่อนก็คือทำงานแหละครับได้เจอเพื่อนๆได้เจอนักแสดงก็สนุกดี
อยู่กับตัวเองมากกว่านะช่วงนี้
โอ้โหอยู่ในกองก็ไม่ กับตัวเองนะฮะก็มีทีมงานเพื่อนเยอะไปหมดก็ entertain กันตลอดเวลา
แต่พี่พีชออกงานเยอะรับงานเยอะ
ครับ
ช่วงนี้คือแบบยังไงคะ
ก็ไม่ได้เยอะนะคือ จริงๆผมก็ถือว่าไม่ได้ไปอีเวนต์เลยนะตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า เราก็อยู่ในกองถ่ายแหละครับเน้นใช้ชีวิตกันกับการแสดง ก็นักแสดงก็อยากแสดง
เห็นพี่พีชออกมารีวิวชีวิตโสด
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติดีครับมีความสุขดีครับผมอยู่อย่างนี้ผม happy
แต่แฟนๆเขาห่วงนะอยากพี่พีชมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
เราค่ะในเชิงที่การอยู่คนเดียวมากกว่าค่ะมันได้ใช้ชีวิตในการทำอะไรมากกว่าแต่หมายถึงว่ามีเวลาในการ
ผมว่ามันไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวจะได้ทำอะไรเยอะกว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นคือหลายคนเขาก็มีความรักเขาก็ทำได้นึกออกไหมผมว่ามันไม่ได้เป็นกฎเขียนมาว่าแบบมีแฟนจะไม่มีชีวิตของตัวเองมันผมว่ามัน
ทำสิ่งที่ชอบ
manage กันได้มันแค่ timing เราอาจจะไม่ได้ตรงหรือเปล่าแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เดี๋ยวนี้เทรนด์การอยู่คนเดียวได้อะไรมีความสุขกับตัวเองมันมา ว่าตอนนี้เรา เทรนด์อยู่คนเดียวอะค่ะมันมาแรงหรือว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆผมว่ามันก็อยู่ในยุคที่ บางคนไม่จำเป็นจะต้องมีคู่ครองก็ได้ก็มีความสุขได้คนเราความสุขเริ่มที่ตัวเองมีบางคนเขาก็มีความสุขมันก็แล้วแต่คนนะผมว่าความสุขแต่ละคนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้วมันไม่ได้มีกรอบนะฮะว่าอันเนี้ยเรียกว่าเป็นความสุขในอุดมคติแต่ละคนมีความต้องการของตัวเอง
แต่ว่าเราไม่ได้ขวนขวาหรือไขว่คว้าหาความรักใช่ไหมคะพี่
ไม่ผมว่าอะไรจะเกิดก็เกิดถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับ
ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ชอบอยู่คนเดียวไหมคะหมายถึงว่า
มันอยู่ยังไงก็ได้ผมว่าผมไม่ได้คาดหวังกับการที่แบบว่าเราไปฝากชีวิตกับคนอื่นเรา อยู่ในแบบที่เราเป็นนะฮะคือถ้าจะมีความรักก็มี ก็คง happy ดีเหมือนกัน
แต่คนอาจจะสงสัยแบบเวลาพี่พีชว่างเนี่ยจะใช้เวลาในการทำอะไรเป็นส่วนใหญ่
ก็ ทำงานฮะเล่นหนัง เจอเพื่อนๆประปรายฮะปกติทั่วไปแหละผมว่ามันก็เหมือนทุกๆคนแหละเวลาว่างก็หาอะไรทำ
ช่วงนี้ก็คือรีแลกซ์ บ้างไหมคะ
ใช่ ก็ต้องพยายามครับผมว่าการพักผ่อนคือการทำงานเหมือนกันถ้าเราได้พักผ่อนเราก็จะพร้อมทำงานเพราะฉะนั้นการพักผ่อนคือการทำงาน
พี่พีถ้าพี่พีเจอเพื่อนแบบว่ามีแฟนอะไรเนี้ยแล้วเราแบบไปโสดๆอะไรเนี้ยเราเป็นเขินไหม
ผมว่ายุคนี้เรา independent ใครๆก็อยู่ด้วยตัวเองได้ไงนึกออกไหมไม่ได้มีแฟนไม่ได้ไม่มีแฟนไม่ได้เป็นเรื่องแบบผิดแปลกเราไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดสักหน่อยเราก็เป็นคนเหมือนกันแหละ
แต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอะไรมากขึ้น
ใช่ครับก็ไม่ได้เยอะขึ้นหรอกมันก็มีงานนู่นนี่ทำก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปครับ happy ดีฮะ happy ดี ครับผม เย้
แป๊บนึงนะก่อน insert